มื้อนี้เอาเจ้าเผือกกินเฟืองอยู่ในคอกมื้อนี้ ยังบ่ถึงเวลาออกไปเล็มหญ้าอยู่ อ่ะตัวนั้นก็กินดีขนาดเลยนั่น นี่โคนเฟืองเพิ่น ซื้อมาใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย ซื้อมาใหม่แล้ว ก็สิหมดเป็นโคนอีกแล้วนี่ กินดีขนาดเลยนั่นเพิ่นเล็มอยู่นั่น นี่โคนเฟือง เอามาไว้แล้วนี่ เอามาไว้ก่อนยี่สิบโคนบ่มีหม้องไว้ ย้านฝนสาด มันสิเปียกเอาผ้าสแลมมุงอยู่นี่เอาผ้าสแลมขังอยู่หักย้านเพิ่นอันนี้ อยู่นำเจ้าของเขาอันนั้นบ่ได้อันนี้เด้อจ้ะเด้ออยู่นำเจ้าของเขานี่อุ้ยเป็น โกดังบักใหญ่หนึ่ง เป็นโกดังใหญ่แฮง เฟืองก็บ่ได้เปียก ฝนตกก็บ่ได้อันนี้เลย แต่เฟืองเขาก็งามดีเด้นี่ มีแต่ขนงามๆ เขาอัดได้ฝนบ่ตกเปียก เอามาให้เพิ่นกินอันนี้แต่ละอันใกล้สิหมดละ นี่ นี่โคนนี่ โคนใหญ่เติบอยู่จ้ะนี่เพิ่นขายสี่โคนร้อย บ่ได้เอาไปใส่ดอกนี่ เพิ่นยังเล็มอยู่นี่เพิ่นยังเล็มเฟืองอยู่นี่ เที่ยวแต่มาส่องย้านไก่มาเขี่ยไก่ก็นอนแซวซ่าอยู่คอกควาย จักหน่อยจั่งสิเอาเอาเพิ่นออกไปกินน้ำสา นี่ติไก่มันขึ้นมาหาเขี่ยไปแต่ซังแต่ซังเลยนี่ ไก่ก็ได้ โพดแฮงไก่ ห้างก็อันนี้ติละนี่ เมื่อวานเอาหญ้ามาใส่ให้ นี่เขากกอันน้ำพี่หมอก ควายก็บ่รู้จักกินแต่ละกกน้ำพี่หมอก งาบักกะทินเอาให้ก็บ่กิน เพิ่นบ่มักคือเฟือง นี่เจ้ากอแก้วเอ้าโยนเฟืองมาถือเพิ่น เจ้ากอแก้วเพิ่นกินเฟืองอยู่นี่ ใกล้สิหมดอีกแล้วล่ะนี่ เอาให้อีกรอบสองนี่ ย่างมาทางพี้ก่อน ผู้นี้เพิ่นก็กิน นี่เหลืออยู่นี่นี่ ยังเอาเหยาะหนึ่งนี่ ให้เพิ่นกินให้หมดก่อนจั่งสิเอาให้ใหม่ บ่เฝ้าบ่ได้ไก่ก็มาเขี่ย หนหวยนำไก่กับบ้านนั่น เพิ่นก็เล็มหญ้าดีโอ้เล็มเฟืองดีของเพิ่นอยู่ดอกกินดีอยู่นี่ สอบปุ๋ยก็ถ้าไปเอาอันหญ้า บ่มีหม้องผูกดอกพี่น้อง บ่มีหม้องผูกหม้องล่าม เว้นแต่เอาเพิ่นออกไปหาย่างเล็มหญ้านำทาง เล็มหญ้านำทางต้องไปสองคนเดะ ไปผู้เดียวบ่ได้ เพราะรถเขาแล่นเพ่นผ่านย้านมันไปตำรถเขา นี่เพิ่นก็เล็มดีอยู่ตัวนี้ เจ้ากอแก้ว เล็มดีอยู่ ไก่สิอิ่มบ่ละกินเฟืองหมดหลายเติบอยู่นี่ ตัวนี้ ต้องล่ามเพิ่นไว้เด่นบ่ล่ามบ่ได้ ไป ไปอันส้นน้องอีก นี่เฟืองเพิ่นกินกันสิหมดนั่น จักหน่อยก็ออกกินน้ำเอาไปกินน้ำ เอาให้พี่น้องได้เห็นภาพบรรยากาศส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ อ่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะเพื่อนๆอยู่ดีมีแฮงกันทุกคนจ้าสวัสดีค่ะ